ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะฮะที่อยู่หน้าเวที และก็ที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านครับ วันนี้เราก็มาร่วมกันนับถอยหลังนะครับ วันนี้ก็เหลืออีกสามวันเท่านั้นเองฮะ เวทีนี้ก็จะอยู่อีกสามคืน สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกสามคืนเราก็ยังไม่รู้ว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นสำหรับคนเสื้อแดงนะฮะ ซึ่งในอดีต ย้อนหลังไปสมัยที่ พวกเรายัง เรียนหนังสือกันอยู่นะฮะสมัยก่อนนี่ผมไปเรียนหนังสือ ช่างกลนะฮะไปเรียนช่างกลอยู่ที่จังหวัดตาก ช่วงนั้นมีหนังสือมาจากทาง กรุงเทพนะฮะ เรียกกลุ่มกระทิงแดงเพื่อจะเข้ามาร่วม พลังกันที่กรุงเทพมหานครนะครับทางนายกสมาคมของ ช่างกลนะฮะเทคนิคตาก ก็รวบรวมกำลังของช่างกลนะฮะเพื่อจะเดินทางเข้ามาสมทบกับทางกลุ่มกระทิงแดงที่ กรุงเทพมหานครนะฮะ ในช่วงนั้นเนี่ยพวกเราไม่รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตยนะฮะ ก็ใส่หัวมาเกี่ยวกับเรื่องคนที่เข้าป่าเป็นคอมมิวนิสต์นะฮะมีหนังสือออกมาแจกจ่ายกันมากมายนะครับในสมัยก่อน ผมก็คนหนึ่งนะฮะที่ หลงเชื่อกับว่าพวกที่หนีเข้าป่าเนี่ยเป็นพวกคอมมิวนิสต์นะฮะ ช่วงนั้นเรายังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตย จนกระทั่งมีเรื่องเกิดขึ้นเมื่อ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะฮะ ออกข่าว เผากันแล้วก็ นักศึกษาก็ตายกัน มากมายนะฮะถูกใส่ว่าเป็นพวกคอมมิวนิสต์ นะฮะในสมัยนั้น จนกระทั่ง ได้เรียนจบแล้วออกมาทำงานนะฮะหาเงินหาทองจนกระทั่ง เกิดขึ้นกับตัวเองนะฮะ ผมก็เป็นนักขุดทองไปทำงานอยู่ต่างประเทศมา สิบเจ็ด ปีนะครับ ไปอยู่ต่างประเทศก็ไม่เคยได้มาอยู่เมืองไทยฮะไปปีปี ปีหนึ่งแล้วก็กลับมาหนึ่งครั้ง ในสมัยนั้น ก็ได้เงินได้ทองมานะฮะสร้างครอบครัว จนกระทั่งมาทำงานอยู่เมืองไทย มาทำเกี่ยวกับเรื่องการจัดส่งคนงานไปทำงานต่างประเทศนะฮะ จนเกิดความไม่เป็นธรรม นะฮะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกจับนะฮะ ตอนนั้นพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะฮะนายไพฑูรย์แก้วทองนะฮะ ก็ถูกจับ จับใส่ว่าเป็นแพะ อันนี้เป็นจุดที่ เราไม่มีความเป็นธรรมในสังคม ไม่สามารถที่จะอยู่ในสังคมนี้ได้ ก็เลยมาตั้งสถานีวิทยุนะครับ ก็สู้กันมา เจ็ดปีแล้วครับ ปีนี้เป็นปีที่เจ็ด เพราะฉะนั้นบ้านบ้านเมืองนี้เนี่ยเราไม่อยากจะให้อยู่ใน ที่มันเกิดขึ้นกับลูกกับหลานเราในอนาคต และตัวเราเองเนี่ยเราต้อง สู้ให้ถึงที่สุดสำหรับคนเสื้อแดงนะครับ ต่อไปนี้เป็นต้นไป คนเสื้อแดงในเมืองไทย จะต้องพลิกประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ถูกระบอบอำมาตย์ครอบงำมาเป็นระยะเวลายาวนาน ซึ่งพวกเราจะไม่ยอมอีกต่อไป ถึงแม้อะไรจะเกิดขึ้น ก็จะไม่มี การยอมแพ้และการสิ้นสุด เราจะต้องพลิกประวัติศาสตร์ ขอให้พวกเราคนเสื้อแดงจงมีความรักสมัครสมานสามัคคีนะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เรื่องส่วนตัว ตอนนี้เลิกนะฮะเอาแต่เรื่องส่วนรวม คิดใหม่ทำใหม่ เพื่อจะสร้างสรรค์ให้ประเทศไทยอยู่กับลูกกับหลานเราต่อไป เพื่อให้ได้ชัยชนะ ของความเป็นประชาธิปไตย เพราะกฎหมายในบ้านเมืองนี้ไม่สามารถที่จะดูแลคนเสื้อแดงได้ ไม่สามารถที่จะอยู่เคียงคู่กับประชาชนอีกฝากฝั่งหนึ่งได้ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดในอนาคตข้างหน้านี้ เพราะฉะนั้นคนเสื้อแดงที่ร่วมกันต่อสู้ เราต่อสู้กันมายาวนาน อย่าให้มันเกิดเหตุการณ์สมัยตอนที่สช.สลายการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมานะฮะสมัยนั้น เราโดนคดีความกัน เสื้อแดงแทบจะหายไปจากแผ่นดินประเทศไทยนะครับ ไม่สามารถที่จะเอาเสื้อแดงมาใส่ได้นะหนีกันหัวซุกหัวซุน นะหัว โดยเฉพาะแกนนำแล้วก็คลื่นสถานีวิทยุต่างๆนี่ก็ออกหมายจับกันโดยทั่วหน้านะครับผมก็โดนไปหกคดี นะหนีอยู่สามเดือน ถามว่ามีการไล่ล่ากันมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะอยู่ต่อไปนี้เราจะแพ้ไม่ได้นะครับ แพ้หมายถึงชีวิตของพวกเรานะโดยเฉพาะแกนนำ และก็ผู้ที่มายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ เราจะไม่มีการแพ้ไม่มีการถอย จะสู้กันต่อไปเพื่อลูกเพื่อหลานของประเทศไทย ให้ได้ประชาธิปไตยที่เต็มใบมาสักทีหนึ่งนะ ผมคนหนึ่งขอยืนหยัดเคียงคู่กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่หน้าเวทีและที่อยู่ทางบ้าน ในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องออกมาร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยสร้างสรรค์ประชาธิปไตยให้ยืนหยัดเคียงคู่ลูกหลานเราต่อไปในอนาคตขอบคุณครับ